สวัสดีค่ะ พบกับน้ำพริกอองฟองค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมาแชร์ประสบการณ์ การทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ ระหว่างย้ายงานใหม่กับทนทำอยู่ที่เดิม อย่างไหนนะคะจะดีกว่ากัน บางคนนะคะบ่นว่าที่ทำงานไม่ดี แต่ก็เลือกที่จะอยู่ต่อทำไมนะคะถึงไม่เปลี่ยนที่ทำงาน ทั้งที่รู้อยู่ไปก็เหมือนเดิม มันเพราะอะไรกันนะ มาฟังเหตุและผลกันดูสักหน่อยค่ะทุกคน ที่ทำงานของบางคนก็สุดจะทนจริงๆค่ะ หลายๆคนนะคะบอกว่าตอนแรกๆไม่มีปากมีเสียง ดูเชิงไปก่อน แรกๆก็ยอม หลังๆเสียงแว่วมาอย่ายอมอย่ายอม อยู่นานๆไปนะคะ เดี๋ยวนี้พร้อมบวกมาก ใส่หมดไม่สนใคร จะเป็นหัวหน้างาน หรือเป็นเจ้านายก็เถอะ เอาเปรียบมีเถียง แม้จะรู้ว่าอยู่ต่อแล้วจะไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่จะได้นะคะ ความนิสัยมารตามวัฒนธรรมเขาเลย ยิ่งอยู่นานยิ่งเหมือนนางมารร้าย แน่นอนว่า skin นะคะ ปากเราจะเก่งขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้แต่การพูดน้ำเสียงและสีหน้าจะเปลี่ยนไปมาก ฟาดมาฟาดกลับไม่โกง นี่แหละค่ะคือข้อดีของการอยู่นาน ที่ทำงานและออฟฟิศนะคะ จะหล่อหลอมให้เราเป็นคนสู้คนค่ะ ยิ่งอยู่นานยิ่งมากประสบการณ์ และจะสอนนะคะให้เราแกร่งขึ้นบางทีนะคะ ก็ให้ที่ทำงานระอาเราบ้างเนาะใครจะทนทานกว่ากัน วัดกันดูสิเออ ยิ่งเข้ามานะคะเป็นน้องใหม่นะ แรกๆโดนข่มมาก เรียบร้อยพูดน้อย ก็น้องใหม่อะเนาะหลังๆจะหยุมหัวเพื่อนร่วมงานแล้ว ผ่านมาหนึ่งปีนะคะ ท้าชนยันเจ้านาย เจ้านายนะคะ บอกคุณจะเถียงผมทำไม พนักงานได้แต่ถอนหายใจ เจ้านายไม่เข้าใจคำว่าอธิบายอ่ะ เหนื่อยกับเขาเลย วกกลับมานะคะ ที่พนักงานด้วยกัน ที่ทำงานใครนะคะ มีมนุษย์ป้านะ ปากเก่งทุกคน ผิดถูกไม่สน เสียงดังไว้ก่อน เป็นอะไรนะคะที่น่าเบื่อมาก บางคนทำจนตุยก็อยู่ได้แค่นอกโลก ถูกย้ายตำแหน่งงานบ้าง ให้ทำแต่งานหนักๆบ้าง แต่ก็ทนนะ เพราะยังหางานใหม่ไม่ได้ บางคนก็รู้หมดทุกอย่าง แต่ให้เวลาตัวเอง เพราะนะคะ กลัวที่ใหม่จะหนักกว่าที่เก่า ไปที่ใหม่ก็ไม่มีอะไรมาการันตีได้ว่าจะดีกว่าเดิม และการเริ่มใหม่มันต้องลงทุนหลายอย่างมากๆ บางคนคิดบวก คิดแค่ว่ามาทำงาน เลิกงาน กลับบ้าน หาของอร่อยๆกินแค่นั้นเอง ปัญหามีทุกที่ อยู่ที่เราจะอดทนได้มากน้อยแค่ไหน บางคนนะคะโดนเท่าแก่คูลองย้ายดูสิจะเอาพ่อมาจับ ก็ต้องทนอยู่ทำงานต่อนะคะ ไม่กล้าย้ายกัน เหตุผลนี้นะคะ หลายๆคนคงคิดว่าโห เท่าแก่ทำไมใจร้ายจัง แต่ในโลกของความเป็นจริงนะคะ ที่นี่ประเทศเกาหลีมันมีอยู่จริงๆค่ะ บางคนที่ทนอยู่ไม่ใช่อะไรนะ เพราะอายุเยอะไม่มีโรงงานไหนรับเข้าทำงานแล้ว จะเปลี่ยนที่ใหม่ก็คงยาก และบางคนนะคะก็บอกว่าไม่ใช่ว่าอยากจะอยู่ต่อหรอก แต่ที่ใหม่ยังไม่ตรงใจอ่ะก็ว่ากันไปค่ะ ก็จะมีนะคะคนประเภทหนึ่งนางบ่นจะลาออกตลอดเวลา นางไม่พอใจอะไร เหนื่อยอะไรก็บอกจะออกจะออก จนตอนนี้นะคะเข้าปีที่แปดแล้ว นางยังอยู่ที่เดิม และบ่นเหมือนเดิมอยู่เลยค่ะ คนพูดไม่ออก คนออกไม่พูดอะเนาะ คนจริงนะคะเขาไม่บ่นเยอะ เพราะที่อื่นพร้อมจะอ้าแขนรับถ้าเรานะคะเป็นคนทำงานเก่งนะ ส่วนบางคนนะคะก็บอกว่าขี้เกียจเริ่มต้นใหม่ เบื่ออยากออกแหละ แต่ก็ทนก็อยู่มันที่เดิมเนี่ยแหละ ถ้าย้ายก็ต้องก้าวหน้ากว่าเดิม และคุ้มค่าเท่านั้น ไม่ใช่แค่อยากจะหนีปัญหาไปเรื่อยๆ และบางคนนะคะก็เพิ่งคิดได้เมื่อลาออกมาแล้ว ตอนนั้นนะคะคิดแค่ว่าทำไมเราต้องมาอยู่ในสังคมประสาทแดกแบบนี้ด้วย มาตอนนี้นะหรอ พวกดีแต่ปากให้ค่าไปก็เท่านั้น ส่วนตัวแอดมินเองนะคะทุกคนก็เป็นประเภทที่อยากออก แต่ก็ทนอยู่ต่อนะ ทำตามเขาสั่งมาเป็นปีหนึ่งเต็มๆ สั่งหมดทุกคน สั่งตั้งแต่นะคะ ระดับสูงยันพนักงานด้วยกันเอง เหตุเพียงเพราะคนเก่าที่อยู่มาก่อนนะคะ บอกว่าเราเป็นน้องเล็ก ต้องทำทุกอย่างที่เขาไม่ทำ บอกลาออกมาแล้วนะคะสองครั้ง แต่เจ้านายก็ไม่ให้ออก เพราะทำงานได้ ทำงานเก่ง ทำงานแบบสับสับสนตำแหน่งไปหมด ทำเป็น ทำได้ทุกอย่างสิเออ คนอยู่มาก่อนเป็นสิบสิบปียังไม่รู้เลยบางขั้นตอน แต่เงินเดือนนะคะ ดันไม่สับ นิ่งมาก ไม่ขยับเลย เงินเดือนนะคะ ได้เหมือนผ่อนจักรยาน แต่ใช้งานเราเหมือนกับผ่อนเบนซ์ยังไงอย่างนั้นเลยจ้า แล้วมีเหตุผลอะไรล่ะที่ทนอยู่ต่อ เหตุผลนะคะ เหตุผลเดียวเลยที่อดทนจนถึงวันนี้ก็คือที่เกาหลีใต้นะคะ ในกรณีของผู้ใช้แรงงานต่างชาติทำงานสถานประกอบการที่มีพนักงานนะคะทำงานตั้งแต่ ห้า คนขึ้นไปนะคะ และทำงานอยู่ในสถานประกอบการนั้นเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ปี ก็จะมีสิทธิ์นะคะ ได้รับเงินแทจิกึมหลังจากลาออกหรือออกจากงานนั่นเองค่ะ เงินแทจิกึมคืออะไร แปลง่ายๆก็คือเงินโบนัสหลังเกษียณเหมือนบ้านเรานั่นเองค่ะทุกคน และนะคะจะได้รับเมื่อทำงานครบ หนึ่ง ปีขึ้นไปเท่านั้นค่ะ นายจ้างจะต้องจ่ายเป็นจำนวนเงินอย่างน้อยเท่ากับเงินเดือน หนึ่ง เดือนของแต่ละคนนะคะ ซึ่งถ้าอยู่นานหลายปีก็จะเป็นเงินนะคะจำนวนมากโขเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นท่องเข้าไว้อดทนอดทนค่ะ เงินในส่วนนี้นะคะทุกคนสำหรับแทจิกึมไม่ว่าจะเป็นนะคะต่างชาติที่มาแบบถูกกฎหมาย หรือจะเป็นผีน้อยก็ได้รับสิทธิ์เงินแทจิกึมเท่ากันค่ะ ด้านเทาๆนะคะของเกาหลีมีเยอะมาก หลายคนนะคะต่างก็ดิ้นรนมากอบโกยเงินวอน แต่เชื่อไหมว่าปีแรกๆนะคะไม่ได้เงินหรอก ปีแรกจะเป็นการทดสอบความอดทนของเราในเรื่องหนักๆ เช่น เรื่องงาน เพื่อนที่ทำงาน หัวหน้างาน เถ้าแก่ สี่อย่างนี้คือกดดันสุดละค่ะ ยิ่งไม่ได้ภาษานะคะ สั่งงานแล้วทำไม่ได้ ทำช้า โดนปลดนะคะ ออกได้ง่ายๆเลย ที่ดีๆมี แต่เชื่อมะ มันมาไม่ถึงเราหรอก เพราะงานดีๆมีน้อย งานดีๆไม่ได้หาได้ง่ายๆนะคะทุกคน และใช่ว่าทุกคนจะพบเจอ หลายๆคนบอกไม่ดีก็ย้าย ย้ายทีก็คิดแล้วคิดอีก ย้ายไปเจอที่แย่กว่าเดิม หรือจะย้ายไปเจอที่ดีกว่าเดิม ลุ้นมาก สุดท้ายนะคะ การย้ายงานก็ไม่ได้แย่ ความโชคดีที่ได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ปล่อยนะคะให้ความอดทนได้ชาร์จแบตบ้าง เพราะต้องใช้เขาอีกแน่นอน แล้วเราจะได้เงินตอนไหนล่ะ ก็ตอนที่เรานะคะมีเพนนี้กลับบ้านซะก่อนไง หลังจากที่เรานะคะมีประสบการณ์แล้ว รู้จักปรับตัว เอาความผิดหวังเป็นครู เรานะคะก็จะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น กว่าแอดมินนะคะจะยิ้มได้ขนาดนี้ ก็เสียน้ำตามาไม่น้อย ยอมรับเลยว่าหนักมากเหนื่อยมาก แต่ไม่ท้อ สู้และอดทนนะคะ มีสติคิดให้รอบคอบเท่านั้นค่ะ ถึงจะอยู่รอด แต่ในอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่หลายคนไม่ได้เจอแบบนี้ แล้วจะเป็นยังไงล่ะ บางมุมก็โหดนะ ก็อยากเล่าให้ทุกคนได้ระมัดระวังตัวกันไว้ค่ะ เหตุก็เพราะคนไทยด้วยกันเองนี่แหละ นายหน้าหางานบางคนนะคะ เขาไม่ได้สนว่าที่ที่พาเราไปจะดี หรือไม่ดี คนย้ายงานก็ไม่รู้ คิดว่าเป็นคนไทยด้วยกัน ก็คงหาที่ดีๆให้ทำแหละ เชื่อใจ ไว้ใจนะคะ เพราะเป็นคนไทยด้วยกัน บางที่ก็ให้เรานะคะ ไปแทนคนที่เพิ่งโดนพ่อจับไปบ้าง เท่าแก่โกงเงินบ้าง เงินเดือนไม่ตรงปกบ้าง งานไม่ตรงปกบ้าง มาบอกนะคะ ให้เราทนทนทำไป เดี๋ยวก็ได้ขึ้นเงินเดือนบ้าง พูดแค่หลอกนะคะ ให้อยู่ทำนานๆก็มีค่ะ หรือบางทีนะคะก็จะเป็นเหตุผลที่ว่าที่ทำงานไม่ดี คนไทยคนเก่านะคะ อยากออกจากที่ทำงาน แต่ออกไม่ได้นะคะ เท่าแก่ให้หาคนมาแทนก่อน ก็โพสต์นะคะ ประกาศหาคน ดีอย่างโน้น ดีอย่างนี้นะคะ ทำกับคนโพสต์ สุดท้ายนะคะ พอเราไปอยู่ เขาก็ย้ายออกซะงั้น มีทุกรูปแบบค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การย้ายงานต้องใจวัดใจค่ะทุกคน ต้องมีความพร้อม ทั้งเงินในกระเป๋า และความพร้อมที่ต้องรับผิดชอบนะคะ การตัดสินใจของตัวเอง ซึ่งมาพร้อมกับความผิดหวังนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนั่นเองค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ คนมีวีซ่าทำงาน สอบมาแล้วนะคะ โชคดีโดนเท่าแก่เรียกตัว มาทำงานวันแรกนะคะ งานก็ไม่ได้ทำ เท่าแก่เลิกจ้างดื้อๆก็มีค่ะ เหตุเพียงเพราะนะคะ ตัวเล็กบ้าง ไม่ชอบหน้าบ้าง โรงงานจะเจ๊งบ้าง มาแบบถูกกฎหมายก็โดนเล่นเหมือนกันค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเหตุและผลที่หลายๆคนบ่นว่าที่ทำงานไม่ดีกำลังคิดอยากจะย้ายงาน หรือก็คิดว่าอยู่ที่เดิมเนี่ยแหละ เหตุผลไหนนะคะ ตรงกับใครบ้างไหมนะ หรือนะคะถ้าใครมีเหตุผลอื่น นอกเหนือจากที่แอดมินได้เล่าไปนะคะ ก็มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันได้นะ แอดมินนะคะก็หวังว่าสิ่งที่ได้มาแชร์มาเล่านะคะ ให้ทุกคนได้ฟังกันนั้น จะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆ คนได้บ้างค่ะ ก็มีบางคนนะคะสงสัยและก็ถามมาเหมือนกันนะคะว่า พอดุขนาดนี้ยังจะย้ายอีกหรอแอดมินนะคะจะบอกว่าดุแบบนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะ มันเป็นวัฏจักรว่ายวนไปแล้ว ไม่มีอะไรนะคะมาการันตีได้ว่าเราจะอยู่ได้นานแค่ไหน ที่เราทำได้ก็แค่ทำใจใช้ชีวิตกันต่อไปด้วยความระมัดระวังกันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับแอดมินในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะ และถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ส่งต่อบอกเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ให้ได้รับข้อมูลข่าวสารดีๆกันแบบนี้ได้ค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย